สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับผม สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ คันนี้ Chevrolet AVEO นะครับ หนึ่งจุดหก CNG โรงงานนะครับ เน้นใช้งานประหยัดอึดทนใช้ง่ายสบายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถทดลองขับได้เลยครับ ที่พุทธมณฑลสาย สอง นะครับ สภาพสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำคันนี้ใช้งานไปแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เป็น CNG โรงงาน ถ้าใครกำลังเล็งหารถประหยัดเน้นใช้งานนะครับ คันนี้น่าสนใจสุดๆครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ สีดำเงางามนะครับ ติดประกันชั้น สาม นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง เช็คให้พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ชอบสนใจดูรถทดลองขับนะครับ ใครที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบ จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ Center Lock Airbag ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ เอามาฝากสมาชิกนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติไม่ต้องเก็บซ่อมครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยครับ มือเดียวป้ายแดงใช้งานไปน้อยนะครับ ก็เบาะงามๆครับ ภายในสะอาดนะครับ ส่วนเบาะคนขับนั่นรองไว้เฉยๆนะครับ กันเลอะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเลยกับสมาชิกครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ และที่สำคัญราคาดีงาม นี่คือรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ได้สภาพเน้นใช้งานประหยัดใช้ง่ายใช้สบายครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงมีครับ มีศูนย์บริการเยอะมากครับสำหรับ Chevrolet ศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Chevrolet Club หรือ อาร์ วี โอ Club ก็ได้นะครับ สภาพโดยรวมซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ ชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับ เป็น หนึ่งจุดหก ออโต้ CNG โรงงานนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ อยากจะเชิญชวนให้ศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของ Chevrolet นะครับ เราจะได้รถปีใหม่ๆ สภาพดีๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ที่ผมไปศึกษามา มีคนใช้งานอยู่เยอะและมีอะไหล่แน่นอนนะครับ มีช่างเฉพาะแบบว่าเจาะจงว่า Chevrolet ล้วนๆเลยก็มีนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับ เราจะได้รถสภาพใหม่ๆ อะไหล่เยอะครับ ไม่ต้องกังวลครับ แค่บ้านเราไม่มี Chevrolet ในเมืองไทย แต่รอบบ้านเราก็มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็มีคนสั่งอะไหล่ มีร้านสั่งอะไหล่เข้ามาครับ เชียงกงก็มีเยอะครับ สีสันเงางามครับ ดำดุแบบนี้ ชอบชมเช็คตรวจสอบทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็น CNG โรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์หาเอาไว้ใช้งานนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยราคากันได้ครับ สีสันเงาฉ่ำขัดเคลือบมาเรียบร้อยนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมเข้าศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ อาร์ วี โอ ครับ หรือ Chevrolet Club ก็ได้นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง แถวบ้านเรามีอู่ เฉพาะหรือเปล่า เท่านั้นถ้าจะใช้รถคันนี้ได้อย่างสบายใจและอุ่นใจในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ โดยรวมนะครับสวยสมบูรณ์ไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รถเช็คมาแล้วใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ฝากไปพิจารณาหน่อยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ นี่อึดถึกทนอยู่เหมือนกันนะครับ